เอากุหลาบเลย
กุหลาบแดง กำลัง
นี่ครับ ย้อนยุค รำวงชาวบ้าน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับญาติธรรมสนมนิวาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้จะพาไปที่หลักกิโลเฮียนนำโชคที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับไปเบิ่งต้นเลขว่าในงวดวันที่17นะครับกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะอีกบอกกี่วันหวยสิออกแล้วนะครับ เมื่อวันที่14ที่ผ่านมาผมได้เดินทางไปที่ หลักกิโลเหียนนำโชคที่อำเภอศรีขอรภูมินะครับไปเบิ่งบรรยากาศซึ่งบรรยากาศวันนั้นก็ทั้งวันตลอดทั้งวันนะครับก็มีคนไปขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดนะครับกันอย่าง เนืองแน่นนะครับอยู่ตลอดทั้งวันเนื่องจากว่าวันนั้นเป็นวันที่14และวันแห่งความรักบางคนก็อับผ้านุ่มสาวกันไปนะเป็นครูนะฮะบางคนก็พาพ่อแม่ไปมันเรื่องปกติครับไปขอโชคขอลาภผ่านไปผ่านมาก็ไหวกันขอกันในส่วนของตัวเลขนะครับมือวันที่14เนี่ยเจ๊ใหญ่บางบัวทองก็เดินทางมาจากจังหวัด กรุงเทพนะฮะไม่ใช่จังหวัดนะมาจากกรุงเทพนะครับมาที่ บ้านเกิดเมืองนอนแล้วก็แวะ นะทำพิธีที่ หลักกิโลเพิ่นก็ได้ตัวเลขคือกันนะครับเดี๋ยว ได้เลขมีหยังให้เพิ่นผู้อยู่ไกลๆนั่นแหละครับบอกว่าได้เลขจากเจใหญ่บางบัวทองแล้วก็ ปู่นาคราชได้ตัวเลขหยังกันครับเดี๋ยวให้พี่อุเนาะให้พี่อุเพิ่นมาบอกครับว่าเอ๊ะเจ๊ใหญ่บางบัวทองได้เลขมีหยังปู่นาคราชได้เลขมีหยังกันครับ
ของเจ๊ใหญ่บางบัวทองครับวันนี้ได้290ครับ และของปู่นาคราชได้268ครับ
วันนี้ที่มาใช่ไหมครับ
วันนี้ที่มาครับสองเจ้าครับ
วันนี้คนมาเยอะไหม
มาเยอะครับมาแต่เช้าเลย
มาแต่เช้าเลยทั้งตลอดทั้งวันเลยใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับ
ทั้งวันเลยครับ
วันนี้วันแห่งความรักด้วยเนาะ
ครับผม
นี่ครับเจ๊ใหญ่บางบัวทองนะครับเพิ่นก็ให้เลขเนี่ยตามที่คลิปที่ผมดูนะครับที่ผมไปถ่ายกันน่ะเจ๊ใหญ่บางบัวทองเพิ่นก็ให้มา290เนาะ290นะครับให้ตัวเดียวเลยเลข3ตัวแล้วก็ปู่นาคราชนะครับปู่นาคราชก็ให้มาครับ2นะ2คือกัน268จะเห็นว่าทั้ง เจ๊ใหญ่บางบัวทองปู่นาคราชเนี่ยที่ให้มามีหลักลอยตัวเดียวกันคือเลข2นะครับส่วนหลัก10เนี่ยจะเป็น6กับ9นะครับเจ๊ใหญ่บางบัวทองให้9มาหลัก10นะครับเป็น2 9 0หลัก10จะเป็นหลักเก่าแต่ปู่นาคราชเนี่ยจะเป็นหลัก6ซึ่ง9กับ6บางคนก็บอกว่าเอ๊ะมันตัวเดียวกันแค่กลับ เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าเป็นหลักหน่วยเนี่ยจะเป็นของเจ๊ใหญ่บางบัวทองจะเป็น0นะเป็น0จะเห็นว่าเลข0เนี่ยนะไปประกบกันกับปู่นาคราชวันเดียวกันนาทีมากจะเห็นว่า ปู่นาคราชให้8นะ8 0นะถ้าเอาจริงๆก็คือถ้าเราจะประกบคู่กันจะซื้อตามตัวก็ได้เด้อพี่น้อง3ตัวไอ้2ตัว3ตัวทั้ง2คู่ก็คือ290ของเจใหญ่บางบัวทองนะครับเจใหญ่บางบัวทองเพิ่นให้290แม่นครับปู่นาคราชเพิ่นให้268นะครับ268จะเห็นว่าหลักร้อยตัวเดียวกันหลัก10เนี่ยตัวคล้ายๆกันคล้ายๆกันคือ9กับ6เป็นตัวเดียวกันคิดว่าเป็นตัวเดียวกันกันแล้วกันนะฮะ9กับ6เป็นตัวเดียวกันหลายคนก็บอกว่าตัวเดียวกันอยู่แล้วแต่ว่าเลขหลักหน่วย0กับ8เนี่ยฮะแต่ว่าความเป็นไปได้นะครับความเป็นไปได้เจใหญ่หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยจะเป็นหลักศูนย์นาคราชหลัก8 0กับ8เนี่ยบ่แน่นะครับอาจจะมาหลักหน่วยก็ได้แต่ว่าจะมาบนหรือล่างอาจจะมาทั้งคู่นะครับอาจจะมาทั้งคู่แต่ว่าหลักศูนย์ของเจใหญ่บางบัวทองหลายคนก็ชอบนะครับหลักศูนย์หลักศูนย์เนี่ยของหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนะครับไม่ใช่หลักศูนย์ <laughs> จังสันแหละครับนี่ก็คือ วิเคราะห์ตัวเลขของเจใหญ่บางบัวทองและก็ปู่นาคราชแต่ถ้า ของปูของเจบางบัวทองที่ให้มาหลักหน่วยอยู่ในหลักศูนย์ซึ่งนะครับถ้าเอาตามสถิตินะครับเลขสถิติเราจะไปอยู่ในหลัก10ใช่ไหมครับอยู่ในหลัก10ถ้ามันออกนะถ้าเลขของเจ๊ใหญ่บางบัวทองออกเนี่ยถ้ามันออกตามนี้คือมันน่าจะออกนะความเป็นไปได้น่าจะออกก็คือ209นะ209ถ้า ของเจ๊ใหญ่บางบัวทองมานะครับหน้าไอ้เลขศูนย์เนี่ยน่าจะไปอยู่หลัก10มากกว่า น่าจะอยู่ไปอยู่หลัก10ในส่วนของปู่นาคราชเนี่ยปู่นาคราช2 6 8 268นะครับ8ไอตัวหลักหน่วยของ ปู่นาคราชนะ8เนี่ยบ่แน่ฮะ8น่าจะอยู่บ่อยู่หลักหน่วยกับหลัก10คือกันบ่แน่ใจนะครับถ้าออกเลขของปู่นาคราช268เนี่ยครับ268น่าสนใจอยู่ครับไอ้68นะครับ68ตัว2ตัวถ่ายเนี่ย6กับ8แต่ถ้านะ8เนี่ยจะมาหรือเปล่าเพราะว่า8เนี่ยมันมาหลายงวดเดียวน่าสนใจคือกันนะครับ6นะครับ6เนี่ยกลายเป็นเก่าได้นะครับถ้าไพ่สื่อนี่อย่าลืมนะครับไอ้9889นี่ระวังดูหลายคนบอกว่ามันเป็นเหล็กอันแน่นอนฮะแน่นอนครับเพราะมันเป็นเหล็กอมตะอยู่แล้วมันต้องอันครับ <laughs> โอเคนะครับนี่คือเลขของปู่ นาคราชความน่าสนใจอยู่ที่เลข8ครับนะวงเลข8เป็นเลขเน้นไปเลยหรือว่าใครสิจับเป็นคู่ก็ได้ครับนะจับไปเป็นคู่ก็ได้นะครับก็คือ80 98นะ68ประมาณเนี้ยนะฮะจับเป็นไปคู่ประกบคู่กันเลยครับเพราะว่ามาวันเดียวกันพอมาวันเดียวกันอาจจะดวงสมพงษ์ ดวงสมพงษ์กันก็ได้ลองเอาเจ๊ใหญ่กับปู่นาคราชประกบนะครับประกบเลขใส่กันประกบเลขใส่กันให้ดูน่าสนใจแต่นะครับถ้าใครจะซื้อเลขเจ๊ใหญ่บางบัวทองเนี่ย290เพื่อเลข8ของปู่นาคราชหยิบโยงไปใส่ด้วยอย่างเช่น290 209ซื้อ2 08 280อย่างนี้ประกบคู่กันเลยครับน่าสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอให้เฮง รวยๆทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับผม
ทอง
ครับย้ำอีกทีนะ
ย้ำอีกฮะ
เจ๊ใหญ่บางบัวทอง
290
เจ๊ใหญ่จากบางบัวทองมาให้
ปู่นาคราช
290 ปู่นาคราช
268
ให้268เนอ
คนสุรินทร์ทีวี
ถ้าพี่น้องชื่นชอบเลขใดศรัทธาเลขใดให้ แม่เอ๋ยซื้อเข้าไป ตามใจ ชอบ ถ้าจด ว่าไม่ทันแม่เอ๋ยถ้าฟังไม่ทันย้อนไปดู ด้านหลังจากอมรินทร์ทีวีช่องเป็ดแล้วพร้อมด้วยเวิร์กพอยต์ด้วยนะ วันนี้ก็ทีมงานก็ตรึม